สบายสบายแบบนี้เช้านี้ที่ช่อง5
ช่วง World of Food by ภูเขาทอง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับจิ๊บในช่วงของ World of Food by ภูเขาทองค่ะ ช่วงนี้นะคะจิ๊บอยู่ที่ประตูช้างเผือกค่ะ เพื่อจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปเที่ยวตลาดช้างเผือก เพื่อไปตามหาข้าวขาหมูที่อร่อยที่สุดที่นี่เลยแหละค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะร่วมพิสูจน์ความอร่อยพร้อมๆกับจิ๊บก็ไปกันได้เลยค่ะ ข้าวขาหมูช้างเผือกที่อร่อยมากๆ ถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่ค่ะร้านข้าวขาหมูช้างเผือกนะคะ เรียกว่าแฟนเพจ THAITHEPAROS ชาวเจียงใหม่นะคะ แนะนำมาให้เราได้มาริมลองความอร่อย ตอนนี้อย่าช้าเลยค่ะ เพราะว่าด้านหลังนะคะเจ๊จอยกำลังยุ่งอยู่เลย เราต้องรีบเข้าไปร่วมพูดคุยกับเจ๊จอยกันดีกว่าค่ะไปเลย
แหมคุณผู้ชมคะ ไม่ว่าจะเป็นฝน ไม่ว่าจะเป็นรถ หรือลูกค้าที่ยืนรออยู่หน้าร้าน น้องจิ๊บเขาก็บ่ยั่นค่ะ ใช้ความสามารถเฉพาะตัวบุกเข้าประชิดตัวเจ๊จอย เจ้าของร้านข้าวขาหมูช้างเผือกจนสำเร็จนะคะ ซึ่งนอกจากกิตติศัพท์ความอร่อย ที่ทำให้น้องจิ๊บเธอต้องมาพิสูจน์แล้ว ความสาวความสวย พร้อมกับรอยยิ้มหวานๆรวมไปถึงสไตล์การแต่งตัวที่เป็นเอกลักษณ์ ก็ทำให้แม่ค้าร้านนี้มีฉายาส่วนตัวส่วนตัวอีกด้วยว่า ข้าวขาหมูคาวบอยนั่นเองค่ะ
ก็ได้อยู่ใกล้ๆเจ๊สาวสวยของเราที่เรียกว่าสับไม่หยุดเลยค่ะ ร้านเปิดมา 5 นาทีนะคะ สวัสดีเจ๊จอยค่ะ สาวสวยนะคะ ตอนนี้จิ๊บอยู่หน้าเขียงจริง ๆ เลยใช่ไหมคะเนี่ย
ค่ะ
ของแท้ทำมาหากินเลยนะคะ
จ้า
เจ๊จอยค่ะถามนิดนึงค่ะ ว่าความเป็นมาของร้านนี้ทำไมถึงตั้งชื่อว่าร้านข้าวขาหมูช้างเผือกคะ
ค่ะพอดีขายอยู่หน้าประตูช้างเผือกค่ะก็เลยตั้งเป็นขาหมูช้างเผือกขาหมูขายดีที่สุดส่วนเนื้อข้างในเนี่ยค่ะจะนุ่มอย่างเงี้ยอร่อย
เคล็ดลับเหรอคะเจ๊ที่เรียกว่าครองใจชาวเชียงใหม่ทุกท่านเป็นมีอะไรบ้างคะ
เคล็ดลับจะใช้ซอสดีค่ะซอสภูเขาทองค่ะค่ะเปิดทุกวัน5
ค่ะ
โมงเย็นถึงตี 2ค่ะ
ติดกับชาวเชียงใหม่มาแล้วกี่ปีคะ
ประมาณ20 กว่าปีแล้วค่ะ
คนเต็มร้านเลยแล้วตอนนี้ค่ะ เวลาเจ๊ก็จำนวนจำกัดด้วยนะคะงั้นเดี๋ยวจิ๊บขออนุญาตไปช่วยเจ๊ทำมาหากินดีกว่าจานไหนคะเนี่ย
ค่ะ ค่ะจานนี้เสิร์ฟตรงนี้ค่ะ
ร้านไหนคะนี่แหละค่ะหน้าที่น้องจิ๊บนะคะ ที่เจ๊จอยได้ส่งมอบมานั่นก็คือเด็กเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟนั่นเองค่ะ
พูดคุยกับเจ๊จอยได้ไม่นานนะคะ น้องจิ๊บเขาก็ขอแก้ตัวที่ชวนเจ๊จอยพูดคุยจนทำให้ลูกค้าต้องต่อแถวยาวไปจนถึงถนน โดยการมาช่วยเสิร์ฟนั่นเองค่ะ แต่ระหว่างที่เสิร์ฟนั้นน้องจิ๊บเขาก็แอบไปสอบถามลูกค้าค่ะว่าทำไมถึงมารอคอยอย่างไม่เบื่อ ร้านนี้เขามีดียังไงเนาะไปฟังดีกว่าค่ะ
ข้าวขาหมูมันจะเปื่อยครับแล้วก็มีไข่ให้ด้วยครับ
ชอบมาก
ทานมาแล้วกี่ปีคะ
ๆ น่าจะ 12 ปีแล้วนะ
อร่อย รสชาติเข้มข้นถูกใจมากค่ะ ทานมาแล้วประมาณ 3 ปีมาเนี่ยค่ะ
ร้านข้าวขาหมูช้างเผือก ตรงหน้าประตูช้างเผือก ท่านจะได้สัมผัสกับความอร่อย ของคากิ เนื้อ หนัง ไส้ ไข่ รสชาติดีด้วยวัตถุดิบที่ดีของทางร้านที่ได้จัดเตรียมมาเป็นอย่างดี พร้อมทั้งเครื่องปรุงรสที่ได้คุณภาพ อยากให้ท่านได้มาสัมผัสความอร่อยกัน
สำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะมาพิสูจน์ความอร่อย และพบปะกับเจ๊จอยเจ้าของร้านข้าวขาหมูช้างเผือกคาวบอยแห่งนี้นะคะ ทางภูเขาทองเขาก็ขอแนะนำว่าให้รีบมาด่วนๆ ไม่เช่นนั้นจะต้องต่อคิวยาวเหยียด หรือก็หมดซะก่อนจะได้ชิมค่ะ
คุณผู้ชมที่อยากจะมาชิมนะคะ ข้าวขาหมูช้างเผือกมาง่ายมากๆค่ะ ที่ตลาดช้างเผือกนะคะ จังหวัดเชียงใหม่ ตั้งแต่ช่วง 4 โมงเย็นเป็นต้นไปถึงตี 2คุณผู้ชมก็สามารถจะอิ่มอร่อยแบบนี้ได้ค่ะ แต่ต้องบอกข่าวนะคะสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านที่สนใจค่ะ อยากจะร่วมลุ้นนะคะของรางวัลจากทางภูเขาทองค่ะ ก็สามารถนะคะเข้าไปได้ที่แฟนเพจ THAITHEPAROS กดไลค์และก็กดแชร์ เพียงเท่านี้คุณผู้ชมก็ลุ้นของรางวัลเพียบแล้วละค่ะ และก็สามารถนะคะที่จะย้อนดูรายการย้อนหลังไปเลยนะคะสำหรับเมนูอาหารต่างๆ ที่เราจิ๊บพาไปชิม รวมถึงการอัปเดตร้านอาหารรายการของเราเนี่ยต่อไปในสัปดาห์หน้าด้วยนะคะแหมพูดไม่ค่อยจะถูกแล้วค่ะคุณผู้ชมเพราะอยากจะทานแล้วพบกับน้องจิ๊บใหม่ในสัปดาห์หน้าแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้น้องจิ๊บลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยซอสหอยนางรมตราภูเขาทอง
บายสบายแบบนี้เช้านี้ที่ช่อง5